เรื่องราว ความรู้สึก เนื้อร้อง ทำนอง ดนตรี story มิวสิกวิดีโอ ใน SOS 13 เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ณ เสถียรธรรมสถาน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sdsweb.org
อยากเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีความสนใจทางด้านมิวสิกวิดีโอนะครับมาร่วมกันในค่าย SOS EP 13 นะครับ Music Video เดี๋ยวเจอกัน
ธรรมาสวัสดีครับ
Splash Channel
สุดท้ายแล้วนะครับของเหล่าเยาวชน SOS 10 ที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในค่าย
เวลาช่างผ่านไปเร็วจังเลยนะพี่ปอย
ใช่แล้วครับน้องอันเพราะฉะนั้นนะครับควรใช้เวลาทุกวินาทีอย่างมีคุณค่านะครับ
งั้นวันนี้นะคะ อันจะพาเพื่อนๆไปร่วมสนุกกับคืนวันสุดท้ายของค่าย SOS 10 ค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นกันด้วยการถ่าย MV เพลง VRSOS กันเลยดีกว่าดีไหมน้องอัน
ก็ดีนะพี่ปอย ภาพบรรยากาศความประทับใจอย่างนี้ อันจะพลาดไปได้ไง ไปกับอันไหมพี่ปอย
ไปชมกันเลยดีกว่าน้องอัน วิ่ง
ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้คือช่วงปล่อยของ
SOS 10 ครั้งนี้มีลูกชิ้นปิ้ง
นี่ครับ ลูกชิ้นครับ วันนี้ได้ยินมาว่าอร่อยครับ แต่ยังไม่ได้ชิมเลย
ส่วนในสเกลงานนะฮะ จะมีร้านตามบูธอื่นๆมาด้วยนะฮะ
มีอย่างอื่นด้วย
ช่วง
นี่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 อันนี้อะไร
นี่คืออะไร
บาร์บีคิวผลไม้
ลองดูเนี่ยวิธีการกินลูกชิ้นเป็นยังไง
ร้อยครับ ว้าว งานแสดงผลงานของเหล่าเมล็ดพันธุ์ช่างอลังการจริงๆเลย
ที่เดินไปไม่เคยรังรอ จะหากไม่เปิดประตูปิดตัวเองเรื่อยไป และที่ฝันคงสูญเปล่า และพรุ่งนี้คงว่างเปล่าโดดออกมาให้โลกดู ออกจากมุมที่ซ่อนอยู่ มาแสดงให้โลกได้รู้เราคือใคร อย่าให้ใครขวางทางออกโดดมาตามที่ใจบอกปล่อยพลังของใจ Let's show the world what we can do โดดออกมา ให้โลกรู้
เปิดใจกว้าง และจะยอมรับสิ่งที่กำลังจะเห็นจากนี้ไปอย่างเคารพเบื้องหลัง เคารพหัวใจ
จะนานเท่าไร จะเก็บเรื่องราวเหล่านั้นในใจ จะคิดถึงเธอแม้เวลาจะหมุนไปเพียงใด จะเก็บรักที่มีไว้ เพื่อในวันที่ห่างกันไป จะมีเธอที่ยังอยู่อย่างฉัน
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับภาพทรงจำอันน่าประทับใจของชาวค่าย
เฮ้ยไม่อยากจะบอกลาเลยค่ะพี่ปอย แต่วันนี้ต้องบอกลากันจริง ๆ แล้วเหรอเนี่ย และตอนนี้นะคะ เราสองคนกับรายการ Splash Channel ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้ว ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ
มาสวัสดีครับ
เรื่องราว ความรู้สึก เนื้อร้อง ทำนอง ดนตรี story มิวสิกวิดีโอ ใน SOS 13 เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ณ เสถียรธรรมสถาน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sdsweb.org
อยากเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีความสนใจทางด้านมิวสิกวิดีโอนะครับมาร่วมกันในค่าย SOS EP 13 นะครับ Music Video เดี๋ยวเจอกัน